ดูที่การปราบปรามยาเสพติดกันก่อนฮะวันนี้มีสองเหตุการณ์นะครับ
ครับ
ที่เขาไปจับกลุ่มกันได้แล้วก็พฤติการคล้ายๆกันก็คือใช้วิธีการขนยาเสพติดนะฮะแล้วก็มีรถอีกหนึ่งคันเนี่ยนำขบวนไปก่อนคือไปดูว่าด้านหน้าเนี่ยมีด่านตรวจตำรวจไหมถ้าสมมุติว่ามีจะมีการส่งสัญญาณมาให้รถคันที่มียาเสพติดซุกซ่อนอยู่เนี่ยได้รู้ตัวแต่ตำรวจเขาทราบมาก่อนฮะก็เลยไปจับกลุ่มได้สองเหตุการณ์เหตุการณ์แรกครับไปจับกลุ่มนายคันชิตมูลดินอายุ
ครับ
สี่สิบเจ็ด ปีกับนายณัฐกุลธนพัฒนากุลนะครับอายุ สามสิบเก้า ปีทั้งสองคนเนี่ยนะฮะขนยาเสพติด มาเป็นยาบ้าประมาณสักหนึ่งล้านเม็ดนะครับตำรวจจับกุมได้นายคันชิตเนี่ยนะครับเป็นคนขนยาแล้วก็ยอมรับบอกว่าเขารับยามาจากญาติชื่อว่าในหนึ่งอยู่แถวพระประแดงครับซึ่งในหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ครับ
จ้างให้เขาขนยาเสพติดครับจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเป็นยาเสพติดที่นำข้ามมาจากประเทศเพื่อนบ้านแล้วเอามาส่งให้นายหนึ่งที่พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการได้ค่าจ้างประมาณ ห้าแสน บาทต่อเที่ยวฮะทำมาแล้วสามครั้งแต่ละครั้งจะมีจำนวนยาเสพติดยาบ้าเนี่ยนะฮะประมาณสักหนึ่งล้านเม็ดซึ่งนายณัฐวุฒิเนี่ยนะครับขอแพ้นายคันนายคันชิตเนี่ยนะฮะเป็นคน
ครับ
ขับรถคันที่มียาเสพติดอยู่ส่วนอีกหนึ่งคนก็คือนายคันชิต นายคันชิตทำหน้าที่ที่ขับรถลาดตระเวนก่อนเป็นรถคล้ายๆกับนำขบวนไปดูก่อนว่าเอ๊ะตรงไหนบ้างมีด่านตรวจตำรวจไปดูลาดเราฮะถ้าเกิดว่ามีด่านตรวจก็จะโทรศัพท์ไปแจ้งกับนายคันชิตว่าข้างหน้ามีตำรวจนะให้หลีกเลี่ยงเส้นทางต่างๆตำรวจรวบได้ทั้งสองคนนะครับแล้วก็ ยังขยายผลเพิ่มเติมนะฮะบอกว่าตอนนี้มีผู้ร่วมขบวนการอีกประมาณสัก สามถึงสี่ คนฮะทำมานานแล้วนะครับโดยเฉพาะการขนเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า
ครับ
เป็นเวลาสามเดือนกว่าครับ
เคยขนมาแล้วถึงยี่สิบสองครั้ง
เพราะว่ากระบวนการที่ทำเนี่ย
อืม
แต่ว่านายคันชิตบอกว่าขนมาสามครั้งแต่ว่าตำรวจบอกว่าจริงๆเนี่ย
จะแยบยลมากนะครับ ก็คือว่าพฤติกรรมเนี่ย
เขาสืบทราบมาว่าขบวนการนี้ขนกันมาประมาณสักยี่สิบกว่าครั้ง
ชุดที่จะไปรับของเนี่ยก็เอารถขึ้นไป เสร็จแล้วเนี่ยข้ามฝั่ง
ครั้งหนึ่งประมาณสักหนึ่งล้านเม็ดคุณ
พอข้ามฝั่ง
ฮะ
ผู้ชมนึกดูนะฮะยี่สิบสองครั้งนะครับ
ไปเนี่ยก็ไปจอดที่โรงแรม โรงแรม
หนึ่งล้านเม็ดแต่ว่าตอนนี้มียาเสพติดทะลักเข้ามาในสมุทรปราการแล้วเกือบเกือบยี่สิบล้านกว่าเม็ด
ที่แม่สาย เสร็จแล้วเนี่ยก็ทิ้งกุญแจไว้ ก็รุ่งเช้าก็มาส่ง นะครับพอมาส่งเสร็จปั๊บก็
ครับนี่เป็นแค่แก๊งเดียวขบวนการเดียวที่จับได้โดยตำรวจภูธรภาคหนึ่งครับ
ทางที่ไปเนี่ย ในคันชิตที่ไปก็ขับรถกลับ เราก็สังเกตได้จาก
ส่วนตำรวจภูธรภาคห้าก็แถลงการจับกุมผู้ต้องหาสี่รายนะครับแล้วก็รวมเป็นยาบ้าเนี่ยเกือบสองล้านเม็ดในพื้นที่เชียงรายอย่างรายแรกก่อนครับตำรวจได้รับแจ้งจากสายลับว่ามีคนเอายาเสพติดไปซ่อนไว้ในป่าละเมาะแถวตำบลห้วยไคร้ที่แม่สายก็เลยไปตรวจสอบก็เจอกระสอบแล้วในกระสอบมียาบ้าประมาณ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของเทคนิคนะ การนำรถข้ามฝั่งเนี่ย มันต้อง
ห้าแสน เม็ดก็เลยยึดไว้นะครับส่งไปที่สถานีตำรวจภูธรที่แม่สายรายที่สองพื้นที่เดียวกันนี่แหละครับก็เจอกับกระสอบอีกเหมือนกันอยู่แถวป่าละเมาะไม่แน่ใจว่าทำไมยาเสพติดต้องไปโผล่แถวป่าละเมาะนะฮะอยู่แถวหลังสุสานบ้านห้องแห่เข้าไปตรวจสอบเจอสิบสองกระสอบกระสอบละห้าสิบมัดนะครับรวมๆเนี่ยล้านสองแสนเม็ดเจอยาไอซ์ด้วย สองจุดห้า กิโลกรัม รายที่สามครับตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนลักลอบขนยาเสพติดผ่านเข้ามาในเขตอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายโดยใช้รถโดยสารประจำทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่แม่ลาวก็เลยไปตรวจค้นแล้วก็เจอกับรถของบริษัทขนส่งแล้ว ท่าทางของผู้หญิงที่มาบนรถมีพิรุธก็เลยไปตรวจค้นแล้วก็เจอสัมภาระในนั้นมียาบ้าประมาณสักแสนกว่าเม็ดซุกซ่อนก็เลยจับกุมเชียงรายยังไม่หมดนะครับรายที่สี่สถานีตำรวจ ภูธรอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายตั้งจุดตรวจสกัดแถวแยกดอยเขาควายถนนประชาอุทิศอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายแล้วก็ไปจับนายทศพลอ่อนศรีขี่มอเตอร์ไซค์มาครับพอตำรวจแสดงตัวขอตรวจค้นอ้าวเจอยาบ้าอีกแสนเม็ดก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาเพื่อดำเนินคดีรวมสี่รายโดยตำรวจภาคห้าที่เชียงรายจับได้ล้านเก้าแสนกว่าเม็ดด้วยกันเจอยาไอซ์ สองจุดห้า กิโลกรัมนี่ถือว่าจับได้ครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งในภาคเหนือเลยนะฮะ
ครับ